สบายสบายสไตล์ VJ MIKE สนับสนุนรายการโดย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่สบายๆสไตล์ VJ MIKE นะครับวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่บ้างไปชมภาพ วี ที อาร์ กันครับ
ฟ้าเบื้องบนกว้างไกลสุดสายตา เมฆขาวบนฟ้า นุ่มนวลและสวยงาม ถูกหักหลังเสียแล้วพี่แวว รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทย เพลง คำว่ารักไม่มี วันตาย โอนาคยาสีกาคาสังน้ำตาไหลหลังก่อนจะจาก
น่าเสียดายมากๆเลย
แสดงความยินดีกับผู้ที่เข้ารอบในรอบสามคนนะฮะแต่คนที่ตกรอบไปสองท่านนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องห่วงเลย
คะแนนขอบอกนะครับว่ามัน
เฉียดกันมาก
เฉียดกันมากนะครับ
คือเรียกว่า ศูนย์จุดห้า กับ หนึ่งจุดศูนย์ เลย
สองท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของการประกวดร้องเพลงโครงการดีๆนะครับของตลาดเคหะเซ็นเตอร์เทพประสิทธิ์นะครับในโครงการ Sunday Market คว้าไมค์คว้าแชมป์นะฮะร้องอะไรก็ได้นะครับเรื่องราวของการประกวดร้องเพลงนะครับวันนี้นะครับเป็นเรื่องของรุ่นนะฮะเป็นรุ่นเยาวชนนะฮะสนุกสนานนะครับทุกคนแข่งขันกันสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับสักครู่ไปพบกับด้านหน้าเวทีครับ
ดังลั่นเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีข้างหลังด้วยนะครับข้างหน้าด้วยครับ
ผมก็นึกว่า ใครมาขายยา อะไรนะจะมองตาลิงขายลูกท้ออะไรประมาณนี้
เออเสียงเขาดีจริงคนนั้น อ่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การประกวดร้องเพลงนะครับ
ครับ ครับผม Sunday Market คว้าไมค์คว้าแชมป์ร้อง
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้นะครับ
หลังๆนี้เราจะมีเริ่มอะไรก็ได้แล้วนะครับ ต่อไป กินอะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้
อ่า
เกี่ยว
อะไรก็ได้หมดแล้วตอนนี้
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
นะครับก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับสำหรับโครงการนี้แล้วก็ต้อนรับนะครับสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มีสื่อมวลชนเข้ามามากมายเลยนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทางโสภณเคเบิลนะครับแล้วก็
ครับผม ครับ
ต้อนรับนะครับ น้องๆ
ค่ะ
กองเชียร์แฟนคลับของเรานะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองนะครับ
แฟนคลับ โอ้โห
เห็นไหม
นี่เสียงสั่นกระพือเลยนะ
ทำไม
เข่งนี่สั่นเลย
เอาเสียงมันเพราะใช่ไหม
อ๋อหมาเกาขี้เลื้อนอยู่ข้าง
ไม่น่าเล่นแล้ว
อะไร
แม่เอาจารย์อ้อนจะบอกมุกโคตรเก่าเลยมาเล่นได้ไงวะ นะครับก็นะครับโครงการดีๆแบบนี้นะครับจัดขึ้นที่
ครับ
ตลาดเคหะเซ็นเตอร์เทพประสิทธิ์เป็นประจำนะครับ
ตลาดเคหะเซ็นเตอร์เทพประสิทธิ์ เรียกว่าเป็นงานประจำปีของที่นี่เลยนะ
นะ ครับ
ทุกปีจะมีโปรเจกต์เด่นๆ
เฮ้ยไม่ใช่เราเราเราไม่เราไม่มีงิ้วไม่มี
อ๋อ
อะไรนะ
ไม่มีไม่มีลิเกครับผม
แห่สิงโต นะครับอายุสิบเอ็ดปี
โอ้โห
มาด้วยบทเพลงช้าบัลลังก์เมฆขอเสียงปรบมือให้น้องมุกนรีปทุมสวัสดิ์น้องปุ๊กปิ๊กครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุกนาลีปัทุมสวัสดิ์ อายุ สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอักษรศึกษาค่ะ วันนี้หนูจะมาขับร้องเพลง บัลลังก์เมฆ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สุดท้ายความรัก กลับกลายเป็นเพียงแค่ควัน จาง แผ่นฟ้าเบื้องบนกว้างไกลสุดสายตา เมฆขาวบนฟ้า นุ่มนวลและสวยงามเฝ้ามองเมฆนั้น ล่องลอยไป
บนฟ้าครามงามดังฝันใฝ่ ไขว่คว้าเท่าไรต้องการจะได้มา เมฆสวยบนฟ้า อยากนำมาชื่นชม แต่แล้วเมฆนั้น กลับลอยไปตามสายลม จางและเลือนหาย เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ไม่เหลืออะไรสักอย่าง ที่ทุ่มเทไป คืนมาเพียงความว่างเปล่า เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ทิ้งไว้เพียงควันบางเบา ที่เห็นเป็นจริง มันเป็นแค่เพียงมายา และอ่อนแรงกับความจริงที่เป็น ว่ารักที่เห็น ที่เคยไขว่คว้ามัน สุดท้ายความรักกลับกลายเป็นเพียงแค่ควัน จางและเลือนหาย บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มี
ความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
น้องวิภาวีบุญ บุญพาอะไรมือใครวะ บุญพาน้องแบมครับ
เห็นรถเก๋งรถกระบะ เกะกะตา หน้าบ้านเพื่อนนั่นนา เข้ามาทำไม อยากจะรู้จริงๆดิ่งขึ้นไป เจอเพื่อนเราแฟนเราพร้อมผู้ใหญ่ ใจหาย นาคยา สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ ปฏิบัติแบบองค์พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะหนักต้องลดละ จะข่าวครึกโล มอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวันจะจากกันไป
น้องนิพันธ์ชูแสงน้องฟอร์มครับ
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแววดังมี มนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแคว้นเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคง ลงนะเออจังงัง แดดอ่อนๆตอนเย็นๆฉันก็มาเดินเล่น ดูคนตลาดนัด แม่อีสายขายไว้แคลงน้าแดงขายข้าวต้มมัดเสื้อผ้าแพร แบกดิน หากิน มีสารพัดเจอสาวผมดำช้อนตาส่งยิ้มหัวใจกลุ้มกลิ่มสลึงสลือแก้มแดงอุ้มแตงเต็มมือ หุ่นละหงสวดทรง ลูกสาวใครลือสวยหน้าตาหวานสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน โกตึงตึงยืนใจลอยฉันเอามือกุมสร้อยห้อยคอแขวนพ่อคุณแพ้ณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูนโมพุทธายะ เพียง ช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไปทำบุญใส่สายคงไม่อายพระเนรท่านมองแต่งงานแล้วต้องสามจีสองคน เจอคนงามสามพันตำบล ก็ไม่งามเท่าเขางามหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน
นนท์ แหมกูอ่านนามสกุลผิดกะปินการโอ้โหเป๊ะ หรือน้องเฟรนครับขอเสียงปรบมือให้น้องเฟรนครั
ครับ
บ
สวัสดีชาวพัทยาขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว ฉันยังไม่พร้อมจะลาจากไป ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่ค้างคา ต้องคิดต้องทำต้องอยู่ดูแลรักษา คนคนหนึ่งด้วยใจ ทั้งใจ เพราะทั้งชีวิตฉันมีแต่เธอ คนเดียวเสมอคือเธอทุกเวลา และลึกในใจที่อ่อนลงไป ช้าๆคำว่ารักไม่มี วันตาย ถ้าแม้สักวันไม่ตาถ้าฟ้ามีใจ โปรดมองเห็นในใจคนสักครั้งอย่าทำให้เธอและฉัน ต้องรักไกล ฉันขอทุกครั้งฉันเพียงต้องการเวลา อยากจะรักเธอให้นานกว่านี้อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไป ฉันรักเธอ ใจมันจำเธอไม่จางห่างกันไปไม่นาน นอนละเมอมันทุกวัน ใจมันต้องการจะเจอ ฉันจึงต้องวนกลับมา เอาหมุนมาให้เจอกับเธอ ตามมาตื้อกันจนเจอ มาจนกว่าเธอจะให้ใจก็เพราะว่าตัวฉันเป็นยิ่งบูมแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นยิ่งบูมแรงคว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม เธอเป็นคนคว้างไป ยังเยื่อใยไม่มี ยังวนเวียนมาทุกที ขอจะคลุกคลีต
ด้วยเพลงยอยศพะหล่อ
อ่า
นะฮะ
เหมือนเล่นวันไหลแล้วไปกวนเขาโดนกระทืบกันนะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องณัฐการบาดาลน้องไอเดียครับ
รอยรูปอิน ยา ฟ้า มา องค์ในลา แหล่งให้ เฮอคนชม งาม สม คุณหล่อเท้า น้ำพระทัยนะหัวเจ้า เยี่ยง แม่ กา ลง ยามท่าทรงคชสาร ถ้ายิ่งหานยิ่งกล้า เกินพระยาสีหราชเท้ากลาง ศึก พระบาทเจ้า ลาน โลกใคร บ่เท่า พ่อคุณ แม่ เนอสวง รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทยเพลงลูกทุ่งแท้ๆเดิมๆกำลังจะเริ่มลบเลือนหายไป ลูกเอื้อนลูกยอดไม่มีทำนองดนตรีก็สมัยใหม่ เปิดใจกันให้กว้างและดี หลายใครใครก็บอกว่าดีแต่พวกเรานี้กำลังจะลืมลายไทย
ต้อง บอกไว้ก่อนนะครับว่า นะครับ วันนี้นะครับเป็นสายแข็งนะครับเพราะฉะนั้นกรรมการ ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนคะแนนนี่จะเบียดกันมากเลยทีเดียวนะครับ นะครับคนที่ไม่ผ่านเข้ารอบนะครับก็อยากจะให้กลับมาใหม่นะครับในเดือนหน้านะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ วันนี้มีผู้เข้ารอบทั้งหมด สามคนด้วยกัน นะครับ และ คนแรกนะครับ อขอขอลำดับ ที่สองก่อนนะฮะที่สองสองท่าน นะครับที่สองสองท่านที่เข้ารอบนะครับในอันดับที่สองทั้งคู่เลยนะครับ ท่านแรก ได้แก่ น้องณัฐนนท์ครับ ตากล้องผมไปไหนหมด นะครับแล้วก็รับของที่ระลึกด้วยนะครับ และ อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เข้ารอบในอันดับที่สองเช่นเดียวกัน ได้แก่ น้องนิพัฒน์ครับ
เป็นหนุ่มหล่อทั้งสองท่านในรอบนี้เลยนะครับ
และผู้ที่เข้ารอบนะครับด้วยคะแนนอันดับที่หนึ่ง นะครับ ได้แก่ น้องนันทการครับ น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ
แสดงความยินดีกับผู้ที่เข้ารอบในรอบสามคนนะฮะแต่คนที่ตกรอบไปสองท่านนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องห่วงเลย
คะแนนขอบอกนะครับว่ามันเบียดเบียดกันมากนะครับ
เฉียดกันมาก คือเรียกว่า ศูนย์จุดห้า กับ หนึ่งจุดศูนย์เลย
ครับอีกสองท่านนะครับรับของที่ระลึกด้วยนะครับ
ผมดูคะแนนนี่ผมไม่กล้าผมพูดไม่ออกเลยเพราะว่ามันใกล้เคียงกันมากนะครับ
คะแนนมันมันเบียดกันจนแบบ
แต่ก็
น้อยมากนะจุดห้า
คำตัดสินของกรรมการถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ยินดีด้วยนะฮะแต่คนที่ตกรอบไปไม่ไม่ต้องห่วงนะครับก็สามารถเข้ามาประกวดกันอีกครั้งหนึ่งได้ในรอบเดือนหน้า
ครับผมนะครับ และช่วงนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งห้าท่านและก็พี่สุภาพด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับโอ้โหน้องๆทั้งห้าคนนะฮะสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าร้องเพลงนี่เบียดเสียดกันมากเพลงช้าก็ร้องเพราะกันทุกคนเพลงเร็วก็ร้องกันสนุกสนานเสียงดีกันทุกคนเลยทีเดียวนะครับแต่น่าเสียดายจริงนะครับนะฮะเรียกว่าวันนี้มาเจอสายแข็งนะครับทุกคนเสียงดีกันหมดนะครับเพราะงั้นทุกคนจะเข้ารอบเป็นไปไม่ได้นะครับอย่าลืมตามเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับทั้งห้าคนด้วยนะครับนะครับอาจจะมีการออดิชั่นใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ายังมีสิทธิ์ออดิชั่นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นรุ่นของประชาชนทั่วไปนะครับติดตามสบายๆสไตล์ VJ MIKE นะครับ ได้ special เลยทีเดียวนะครับตลอดทั้งปีนะครับกับเรื่องราวของการประกวดร้องเพลง Sunday Market คว้าไมค์คว้าแชมป์ นะครับร้องอะไรก็ได้แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตลาดตลาดเคหะเซ็นเตอร์เทพประสิทธิ์นะครับตอนนี้เปิดทุกวันแล้วนะครับสอบถามรายละเอียดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash Sunday Market พัทยาสนใจเรื่องราวการประกวด add เข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไลน์ตรงนี้เลยนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ